สำหรับเพื่อนๆที่กำลังหา ไอ ดี ไปเล่นหรือเกิดอาการเซียนอยากระเบิดเพชรแล้วแต่เพชรในคลังมันไม่มีให้เปิด ผมก็ขอแนะนำร้านตุ่มตามช็อปนะครับ ที่ร้านมี ไอ ดี ให้เลือกซื้อตั้งแต่เกนชิน สตาร์เรล นิเกะ หรือถ้าอยากจะโดนแฟมฟ้าฟาดหน้าก็บวกขายได้นะครับ ที่ร้านมีระบบเติมเงินง่ายๆโดย True Money พิเศษถ้าใส่โค้ด Sa-ru-to มีส่วนลดให้ด้วยนะ ว่างๆก็ไปลองกันได้นะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ รายการเรามันมีการสนับสนุนการติดเหลืองอย่างเป็นทางการจากบอทสุด genius ของ YouTube ถ้าอย่างไรก็รบกวนกดไลค์ Subscribe แล้วก็แชร์ให้ทีนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ donate มานั้นผมขอขอบพระคุณไว้ณตรงนี้ด้วย ก็สวัสดีครับเพื่อนๆ ในวันนี้ก็จะเป็นการรีโปรเจกต์เก่าที่เคยทำไว้นานแล้วล่ะ เธอคนนี้ก็ถือว่าเป็นมือขวาที่ยอดเยี่ยมของประธานคณะกรรมการวินัยฮินะ แล้วก็เป็นสาวน้อยที่มีความโด่งดังไปแพ้หัวหน้าของเธอเลย ชื่อของเธอก็คือ Amau Ako เจ้าหน้าที่อาวุโสแห่งคณะกรรมการวินัยของเกเฮนาพ่วงด้วยตำแหน่งของเลขา อายุในปัจจุบันของ Ako จังก็คือ สิบเจ็ด ปี เรียนอยู่ชั้นปีที่สาม เธอเกิดวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม ในส่วนความสูงของ Ako จังนั้นจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบห้า เซนติเมตร ผู้ที่ให้เสียงพากย์ Ako ก็คือคุณโคโนะมาริกะ Ako นั้นเป็นสาวน้อยที่มีรูปร่างหน้าตาที่ดี แต่ก็มีนิสัยที่ไม่ค่อยเป็นมิตรกับผู้คนทั่วไปสักเท่าไหร่ ตัวเธอเปรียบเสมือนมันสมองของทีม และเจ้าตัวก็ภาคภูมิใจเรื่องนี้อย่างมาก และมันจะมากเป็นพิเศษยามที่เธอทำงานให้กับท่านประธานสุดที่รักของเธอ Ako เป็นสาวน้อยที่มักจะแสดงภาพลักษณ์ที่ดูดีให้กับคนภายนอกได้เห็น โดยมันเป็นการทำเพื่อรักษาภาพลักษณ์ของคณะกรรมการวินัย และสำหรับคนที่รู้จักตัวเธอมากหน่อย เจ้าตัวก็มักจะแสดงท่าแท้ให้เห็น เพราะยังไงซะก็รู้กันอยู่แล้ว Ako จังเป็นสาวน้อยที่รังเกียจเรื่องที่ยุ่งยากอย่างมาก เพราะมันทำให้เธอเสียเวลาอันมีค่าที่เธอควรจะมีให้กับฮินะ และทุกครั้งที่เกิดเรื่องที่ยุ่งยากวุ่นวาย สีหน้าของเจ้าตัวมักจะฟ้องออกมาทุกครั้ง ซึ่งนั่นทำให้ทุกคนรู้เลยว่า Ako จังในตอนนั้นมีอารมณ์แบบไหนอยู่ ถึง Ako จังจะเป็นฝ่ายวางแผนก็ตาม แต่ Ako นั้นเป็นสาวที่มีความหัวร้อนเอามากๆ การที่เธอเจอเหตุการณ์ไม่คาดฝัน ผิดแผน หรือไม่ได้ดั่งใจ เรื่องราวเหล่านั้นมักจะทำให้ตัวเธอนั้นเพิ่มดีกรีคำสั่งของเธอให้มันรุนแรงขึ้นตามระดับความหัวร้อนของเจ้าตัว และยิ่งเธอหัวร้อนมากเท่าไหร่ ความอดทนที่มีน้อยอยู่แล้ว มันก็ยิ่งน้อยขึ้นไปอีก ท้ายสุดพอหัวร้อนมากๆ เจ้าตัวก็จะไม่ฟังใคร ส่วนวิธีการที่ทำให้ Ako นั้นหัวหายร้อนนั้นมีไม่กี่อย่าง อย่างแรกก็คือให้ตัวเธอนั้นอารมณ์เย็นลงเอง กับเรียกฮินะมา เรื่องที่เราพบเห็นได้เป็นประจำก็คือความปากแซบของ Ako จัง ซึ่งก็มันจะปรากฏให้เห็นอยู่เป็นเนืองนิด เพราะไม่ว่าจะที่ไหนและเมื่อไหร่ เมื่อเธอไม่พอใจอะไรแล้วก็มักจะพูดจาแดกดันออกมาในทันที ความปากแซบของเจ้าตัวนี้ก็ไม่ได้มีกับเฉพาะพวกอริหรือนักเรียนสถาบันอื่นๆ ซึ่งแม้กระทั่ง Pandemonium Society เธอก็ไม่มีการละเว้น เรื่องที่น่ารู้เกี่ยวกับเจ้าตัว Ako นั้นถือว่าเป็นพวกที่ปากอย่างใจอย่าง หรือถ้าจะให้พูดในคำที่หลายๆคนคุ้นหูมากที่สุดก็คือเธอเป็นซินเดอเรลล่านะ เพราะบ่อยครั้งที่เธอบอกว่าไม่ทำอย่างแน่นอน หรือไม่ทำแน่ๆ ท้ายที่สุดเจ้าตัวก็ทำอยู่ดี และนอกจากที่เจ้าตัวเป็นซึนเดเระแล้วเจ้าตัวยังมีความเป็นมาโซอยู่หน่อยๆอีกด้วยเพราะงั้นเจ้าตัวถึงได้มีความรู้สึกแปลกๆทุกครั้งที่เห็นเครื่องแต่งกายที่มันมีทั้งเชือกและก็โซ่ ตรงนี้เจ้าตัวอาจจะลืมคิดไปว่าหน้าที่ของมันนั้นอาจจะไม่ได้เอามาทำแบบที่เธอคิดแต่อย่างใด ในส่วนสิ่งที่เธอชอบถ้าจะพูดถึงสิ่งที่ชอบแล้วก็คือฮินะ ไม่ว่าจะเป็นอะไรที่ทำเพื่อฮินะแล้วเจ้าตัวโอเคทั้งหมดแหละ และเพราะแบบนี้แหละเธอถึงได้เกลียดพวกตัวแสบที่มาก่อเรื่องไม่เว้นวัน ในส่วนที่ Ako จังเกลียดล่ะ นอกจากความพ่ายแพ้แล้ว Ako จังยังเป็นคนที่เกลียดสภานักเรียนของเธอเข้าไส้ และถึงจะพูดไม่ได้ว่าตัวเธอเกลียดทุกคน แต่โดยส่วนใหญ่แล้วเธอไม่โอเค และยิ่งเป็นมาโคโตะแล้วเธอยิ่งเกลียดมากเป็นพิเศษ special เลยทีเดียว เหตุผลที่เธอเกลียด Pandemonium Society นั้นประการแรกก็คือมันมีมาโคโตะอยู่ และอีกประการหนึ่งก็คือ Ako จังมองว่าพวก Pandemonium Society เนี่ยมีนิสัยที่ชอบโบยงานที่ตัวเองไม่อยากทำมาให้พวกเธอทำ และในบางครั้งบางหนมาโคโตะก็มักจะโผล่มาอวดเบ่งต่อหน้าพวกเธออีกด้วย และสำหรับใครคิดยังไงเธอไม่รู้หรอก แต่สำหรับ Amau Ako นั้นตัวเธอจะไม่ยอมเสียหน้าเด็ดขาด ต่อให้ต้องใช้เงินเก็บจนหมดเนื้อหมดตัวก็ตามที ในส่วนความสามารถต่างๆของ Ako Ako นั้นมีความสามารถในการต่อสู้และพลังกายในระดับคณะกรรมการวินัยพื้นฐาน เพราะถึงเจ้าตัวจะเป็นฝ่ายวางแผนก็ตาม แต่ฮินะก็ยืนยันที่จะให้เธอเข้าร่วมการฝึกด้วย แต่เรื่องราวนี้นั้นมันไม่ค่อยจะโดดเด่นสักเท่าไหร่ นั่นก็เพราะว่าเจ้าตัวมีความโดดเด่นด้านการวางแผน และการรวบรวมข้อมูลข่าวสารต่างๆมากกว่า ซึ่งในตรงนี้นั้นคือจุดเด่นที่คอย support ให้เพื่อนร่วมทีมได้เป็นอย่างดี โดยเฉพาะกับฮินะที่งานยุ่งมากนั้น การที่ตัวเธอมาช่วยรวบรวมข้อมูลข่าวสารที่จำเป็นให้นั้น มันถือว่าประหยัดเวลาอย่างมากเลยทีเดียว โดยทั่วไปแล้วแผนการของ Ako จังนั้น แม้ว่ามันจะดี แต่ส่วนใหญ่มันก็มักจะไม่สำเร็จ ซึ่งปัญหามันไม่ได้อยู่ที่ข้อมูลที่เธอได้รับมา หรือการวางแผนของเธอเลย แต่ส่วนใหญ่มันมาจากความดวงบอดของเจ้าตัวต่างหาก ถ้าอิโอริคือคนที่ดวงซวยที่สุดในคณะกรรมการวินัยแล้ว Ako จังก็คือคนที่ดวงซวยเป็นอันดับสอง และเมื่ออันดับหนึ่งและอันดับสองมาทำงานร่วมกัน ผลสุดท้ายมันเลยจบไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่ ในส่วนของอาวุธที่ Ako จังนั้นใช้ก็คือปืนพกลูเกอร์ พี ศูนย์ แปด เป็นปืนพกอัตโนมัติที่ใช้กันในเยอรมัน เป็นที่รู้จักกันในสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง ความพิเศษของปืนนี้ก็คือเป็นปืนพกที่ตัวเธอได้รับมาในช่วงรับตำแหน่งของเจ้าหน้าที่อาวุโส หน้าที่ของ Ako นั้นตามปกติเธอจะรวบรวมข้อมูลข่าวสารที่สำคัญเอาไว้เสมอ โดยนำมาวางแผนและจัดกลยุทธ์ต่างๆ รวมถึงการจัดสรรทรัพยากรบุคคล และจัดตารางฝึกให้เหมาะสมอีกด้วย โดยนั่นก็เพื่อทำงานทุกอย่างให้มันสมบูรณ์แบบ และเพื่อไม่ให้ท่านประธานของเธอนั้นต้องเสียหน้า การทำงานเอกสารต่างๆ หรือการเรียบเรียงมันให้พร้อมในเวลาที่เจ้านายต้องการนั้น ตัวเธอก็สามารถทำได้ยอดเยี่ยมเช่นเดียวกัน และในส่วนของการสนับสนุนการทำงานอย่างการชงกาแฟ หรือการดูแลเครื่องแต่งกายของฮินะให้สง่างามและเหมาะสมกับงาน ก็ถือว่าเป็นงานที่เธอให้ความสำคัญเช่นเดียวกัน ซึ่งนี่ก็เป็นสิทธิพิเศษเฉพาะฮินะเท่านั้น คนอื่นมีมือมีตีนนี่คะ ก็ไปทำเองดีคะ ในส่วนของความสัมพันธ์นั้นโดยส่วนใหญ่แล้ว Ako นั้นไม่ค่อยชอบทำงานกับคนภายนอกองค์กรสักเท่าไหร่ ไอ้เรื่องที่มันยุ่งยากอ่ะมันก็สาเหตุหนึ่งนะแต่สาเหตุหลักๆก็คือเจ้าตัวนั้นไม่มีความเป็นมิตรกับบุคคลภายนอกองค์กรเลยแต่ถ้าไม่ใช่คำขอของท่านประธานของเธอนั้นตัวเธอก็ไม่อยากจะเฉียดใกล้โดยซ้ำไป Ako เคยมีปากมีเสียงกับตัวอาซุมิช่วงฮาโลเฟกด้วยซึ่งอันนี้ก็รู้ไว้เลยว่าตัวเธอน่ะไม่ได้เกลียดอาซุมิมากกว่าคนอื่นแต่อย่างใดแต่มันเป็นเพราะนิสัยของเจ้าตัวที่ไม่ค่อยชอบทำงานกับคนต่างโรงเรียนเพราะขนาดยูกาจังตัวเธอก็ไม่ละเว้นเรื่องนี้เหมือนกัน และในส่วนของคณะกรรมการวินัยนั้นนอกจากฮินะแล้วตัวเธอจะสนิทกับอิโอริและชินาสึมากที่สุดและนั่นก็ทำให้ทั้งสองนั้นรู้ถึงนิสัยใจคอและวิธีการทำงานของ Ako จังดี และทุกครั้งที่ทำงานโดยไม่มีฮินะนั้นมันหมายความว่าต้องมีคนเหยียบเบรกให้ Ako จังสักคนหนึ่งและนั่นต้องไม่ใช่อิโอริจังด้วยเพราะถ้าพูดถึงความหัวร้อนแล้วทั้งคู่ก็แทบจะไม่ได้แตกต่างกันเลยภาระนี้ในส่วนใหญ่มันจึงตกเป็นหน้าที่ของน้องแว่นอย่างชินาสึที่ต้องคอยเหยียบเบรกแบบมิดหลอดไปเพราะว่าถ้าตัวเธอไม่ทำหน้าที่ดีนั้นก็ไม่รู้ว่า Ako จังของเธอนั้นจะจัดชุดใหญ่ไฟกระพริบแค่ไหน ในส่วนของทาง Pandemonium Society ก็อย่างที่อธิบายไปตอนต้นตัวเธอไม่ค่อยอยากจะเข้าใกล้สักเท่าไหร่ถ้ามันไม่มีคำสั่ง และถึงจะเป็นหน้างานเธอก็มักจะทำโดยความไม่เต็มใจสักเท่าไหร่ด้วย ท่าทางที่ดูละเอียดใจราวกับว่าโลกนี้แม่งโคตรสิ้นหวังนั้นบอกได้เลยว่าตัวเธอนั้นรู้สึกยังไงที่ต้องมาทำงานร่วมกับทาง Pandemonium Society และยิ่งเป็นคำสั่งจากมาโคโตะด้วยแล้วแล้วก็สีหน้าของเธอแบบว่าสุดๆเลยล่ะ สำหรับ Ako แล้วถึงเธอจะไม่ชอบคนอื่นมากแค่ไหนอันก็น่าจะไม่เท่าครึ่งหนึ่งของที่เธอเกลียดมาโคโตะซะด้วยซ้ำไปและที่เธอยอมทำมันก็เพราะว่าถ้าเธอไม่ทำงานมันจะไปเพิ่มให้กับท่านประธานของเธออีกนั่นแหละ จากในเนื้อเรื่องนั้นก็จะเห็นว่า Ako นั้นรู้จักกับคายโกะด้วยมันไม่ได้มีการบอกเล่าเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของทั้งสองคนนะแต่ทั้งคู่ก็รู้จักฝีมือของกันและกันเป็นอย่างดี เรื่องนี้เลยบอกได้ว่าทั้งคู่นั้นคงรู้จักกันมานานแล้ว หากเราจะพูดถึง Ako จังนั้นเจ้าตัวก็คือเจ้าหน้าที่อาวุโสพ่วงโดยตำแหน่งของเลขาส่วนตัวของโซราซากิฮินะบอสประจำภูมิภาคเกนาและด้วยหน้าที่การงานของเจ้าตัวนั้นมันไม่แปลกเลยที่ว่าวันวันหนึ่งนั้นตัวเธอต้องเผชิญหน้ากับเรื่องยุ่งๆเป็นจำนวนมาก สำหรับเธอแล้วงานทุกอย่างมันต้องออกมาสมบูรณ์แบบที่สุดนั่นก็เพื่อลดการทำงานของหัวหน้าสุดที่รักของเธอลง และหากทำได้ดีก็อาจจะมีช่วงเวลาโบนัสที่จะได้พักผ่อนร่วมกับท่านประธานมากขึ้นอีกด้วย แต่น่าเสียดายนะที่เวลาเหล่านั้นมันดันไม่ค่อยเยอะเพราะที่นี่มันคือเกเฮนาเป็นสถานที่ที่เรียกกันว่ามีความวุ่นวายมากที่สุดแห่งหนึ่งในคิวทอสและก็เป็นเขตที่นักเรียนตีกันมากที่สุดอีกด้วยปัญหามันก็มาจากนักเรียนตัวแสบประจำสถาบันที่ไม่ว่าจะเป็นพวกนักเรียนนักเลงแบบทั่วๆไปหรือถ้าเลวร้ายหน่อยก็ชมรมชิมอาหารหรือไม่ก็ชมรมพัฒนาบ่อออนเซ็นซึ่งตัวแสบเหล่านี้นั้นมักจะก่อเรื่องวุ่นวายแบบไม่เว้นวันเลยทีเดียว และต่อให้จะตบจะตียังไงคนเหล่านี้ก็ไม่มีแววว่าจะทำตัวดีขึ้นเลย ถ้าเป็นพวกตัวป่วนระดับล่างๆตัวเธอและสมาชิกของคณะกรรมการวินัยส่วนใหญ่ก็จะควบคุมสถานการณ์ได้ไม่ยากแต่หากเป็นพวกตัวแสบระดับฮารุนะและคาซุมิแล้วบอกได้เลยว่ากำลังที่เธอมีอยู่นั้นไม่สามารถหยุดตัวแสบพวกนี้ได้เลย มันก็ไม่แปลกเลยที่จะมีบางคนพูดออกมาว่า คณะกรรมการวินัยน่ะเหรอถ้าไม่มีฮินะสักคนพวกนี้ก็เป็นได้แค่ปลาซิวปลาสร้อยที่ไร้น้ำยา ซึ่งคำปรามาสเหล่านั้นมันทำให้ Ako จังเดือดได้ทุกครั้ง แต่ถ้าเราคิดดูดีๆแล้วกลุ่มนักเรียนเหล่านี้มันเป็นพวกที่มี story กันทั้งนั้น และเหล่าตัวแสบที่คณะกรรมการวินัยยังเอาไม่อยู่นั้น Pandemonium Society ก็เอาไม่อยู่เช่นเดียวกัน นั่นหมายความว่าพวกเธอไม่กระจอกแต่อย่างไร แต่ใจพวกนั้นอ่ะมันปีศาจเท่านั้นเอง ความคับแค้นใจนี้ในที่สุดมันก็ระเบิดออกมาเป็นครั้งแรกในการต่อสู้เพื่อป้องกันการรุกรานจากสีสันในบท final เพราะนอกจากหัวหน้าที่เธอรักต้องไปทำงานที่จุดอื่นแล้ว ซาสึกิที่นึกว่าจะมาช่วยดันบอกว่ามันไม่ใช่หน้าที่ของเจ้าตัวซะอีก ถ้าไม่ใช่หน้าที่ของ Pandemonium Society แล้ว หน้าที่ปกป้องโรงเรียนมันจะหน้าที่ของใครล่ะคะ ซึ่งนี่มันทำให้ Ako จังที่กำลังเดือดถึงขีดสุด ใส่อารมณ์ลงในคำพูดปลุกใจที่แสนเกรี้ยวกราดว่า ไปแสดงให้พวกมันได้เห็นกันว่าต่อให้ไม่มีหัวหน้า พวกเราก็ไม่ใช่พวกต๊อกต่อยที่ทำอะไรเองไม่ได้ และการพูดปลุกใจครั้งนี้ก็ทำให้เด็กๆ คณะกรรมการวินัยทำหน้าที่ของตัวเองได้สำเร็จลุล่วงอีกด้วย ความสำเร็จครั้งนี้ช่วยยืนยันความสามารถของเธอและคณะกรรมการวินัยได้เป็นอย่างดี และสำหรับ Ako จังแล้ว คณะกรรมการวินัยไม่ใช่แค่ที่ทำงาน แต่มันเป็นหน้าเป็นตาของประธานฮินะ หากปฏิบัติหน้าที่ที่ไม่สมบูรณ์แบบแล้ว มันจะนำมาซึ่งความอับอายให้กับท่านประธานของเธอได้ และต่อให้งานมันจะน่ากำหมัด หรือคำสั่งมันจะอีหยังวะแค่ไหน แต่เชื่อเถอะว่า Ako จังก็ยังสามารถทำงานได้อย่างขยันขันแข็งต่อไป แล้วที่ไอ้ทนอยู่เนี่ยมันไม่ใช่เพราะว่าสวัสดิการมันดี หรือเป็นงานที่มีความเจริญก้าวหน้าใดๆเลย เพราะถ้าที่นี่ไม่มีฮินะจังแล้ว อย่างเจ้าตัวก็คงไปหาอะไรอย่างอื่นที่มันมีโอกาสเจริญก้าวหน้ามากกว่านี้ได้อีกเยอะ และนั่นหมายความว่าถ้าปราศจากฮินะจังนั้น ตัวเธอก็ไม่อยู่เช่นเดียวกัน ซึ่งนี่แหละก็คือตัวตนที่แท้จริงของ Amau Ako เลขาของประธานคณะกรรมการวินัยที่มีชื่อว่าฮินะเท่านั้น โอเคก็จบลงแล้วสำหรับเรื่องราวของ Ako คุณเลขาเฉพาะกับฮินะเท่านั้นสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ถูกใจตัวคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ให้กำลังใจด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe ไว้ด้วยล่ะ เอาไว้เจอกันใหม่ในรอบหน้าก็แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีจ้า